ค่ะสำหรับคู่ชิงแชมป์รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทนี้นะคะ มุมแดงพิชิตศึกลูกเจ้าแม่รันตี น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ชื่อจริงคือลอลาดมุ่งงาม เป็นชาวอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี ชกมวยมาทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ ห้าสิบเก้า ครั้ง แพ้ สิบแปด ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนเชิงชายยุทธกิจที่เวทีมวยอ้อมน้อย ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ผู้จัดการชื่อวรากรใจสงและผู้ฝึกสอนชื่อเอ็ดดี้ศักดิ์พนมเทียนมุมน้ำเงินประสบชัยสสกุลวงศ์น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ครึ่ง ลดครึ่งปอนด์ชื่อจริงคือวันชัยชัยชนะ เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา ชกมวยมาทั้งหมด หกสิบห้า ครั้ง ชนะ ห้าสิบสี่ ครั้ง แพ้ สิบ ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนเขียวมรกตพอไพฑูรย์ที่เวทีลุมพินี ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปี ผู้จัดการชื่อคุณพิชัยอินทศรและผู้ฝึกสอนชื่อคุณรุ่งสยามสสกุลวงศ์ค่ะ
อย่าลืมครับชมการกุศลวัดนครชื่นชุ่มครับอยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่ตำบลกระทุ่มล้มอำเภอสามพรานวันนี้จนถึงสิบกุมภาพันธ์นะครับมีมวยชมฟรีครับโดยกำนันแสงเฉลียวสีพึ่ง
ครับก็นี่เป็นอีกคู่หนึ่งครับสำหรับเป็นคู่ ชิงแชมเปี้ยนของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับศึกเจ้ามวยไทยนะครับในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท พิชิตศึกลูกเจ้าแม่รันตีครับฝ่ายแดง ประสบชัยสสกุลวงศ์ฝ่ายน้ำเงินนะครับ วันนี้เป็นการชิงแชมเปี้ยนกันถึงสองคู่และเราก็จะมีแชมเปี้ยนประจำเวทีกันสองคู่ครับนับนับตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปส่วนในรุ่นอื่นๆก็จะจัดตามความเหมาะสมกันอีกต่อไปนะครับ คณะกรรมการจัดอันดับของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนั้นก็เริ่มทำการจัดอันดับอย่างเป็นทางการครับตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราก็เก็บข้อมูลเอาไว้โดยตลอดทีเดียวครับ แล้วก็ใครที่เป็นแชมเปี้ยนของเวทีมวยสยามแห่งนี้จะมีเงินเดือนกินครับเดือนละ ห้าพัน บาทตราบใดที่เข็มขัดยังอยู่ที่เอวนะครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นสวัสดิการของแชมเปี้ยน ที่ทางเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนั้นมอบให้ครับ เรียกเลยว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับเพราะฉะนั้นต้องอยู่ดีกินดีด้วยกันทุกๆฝ่ายทุกๆกลุ่มนะครับ วันนี้แฟนๆก็มากเป็นพิเศษทีเดียวเพราะว่ามีแชมเปี้ยน ชกชิงกันเข็มขัดสองเส้นครับ ยกแรกนี่ก็ยังสงวนท่าทีกันอยู่ พิชิตศึกนั้น เป็นรองแชมป์อันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ประสบชัยสสกุลวงศ์ก็เป็นรองแชมป์อันดับสอง จะเป็นการชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนที่ว่างนะครับเช่นเดียวกับคู่ แรกคู่เมื่อตะกี้นี้ครับ เทพบุตรสวันดีนะครับหรือว่าชอไพลีได้เป็นแชมเปี้ยนไปแล้วครับ กรรมการเจรศักดิ์แสงจำรัดบนเวทีนะครับ ยกแรกครับท่านผู้ชมก็ยังไม่มีอะไรมากมาย มา เกณฑ์การให้คะแนนนะครับเท่าที่ได้พูดคุยกับท่านพลตำรวจตรีวีรวัฒน์หิรัญยเลขาประธานเทคนิคของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ก็พูดกว้างๆนะครับว่าดูในเรื่องของ การออกอาวุธความชัดเจนครับที่เตะได้เข้าเป้าแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้มีอาการหรือไม่ แล้วก็ดูในเรื่องของความแข็งแรงความแข็งแกร่งครับ ก็เป็นการประมวลเอาในแต่ละยกว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบ เขาบอกว่าหักลบกลบหนี้แล้วเนี่ยฝ่ายแดงหรือฝ่ายน้ำเงินจะได้เปรียบมากกว่าก็ให้กันไปตามนั้นครับหมดยกที่หนึ่ง
ลีลาศรำวงกับดนตรีสุนทราภรณ์ในวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคมศกนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ณ โรงเรียนเจ้าพระยาวิทยาคม ติดต่อซื้อบัตรได้ที่โทรศัพท์ สองเก้าห้า หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ อาจารย์อุดมใจทัศน์กุลแจ้งมาค่ะ
ครับใครที่เป็นศิษย์เก่านะครับของโรงเรียนเจ้าพระยาวิทยาคมนะครับตอนนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทีเดียว วันศุกร์ที่เจ็ดมีนาคมครับเดือนหน้าอย่าลืมกลับคืนถิ่นเก่านะครับราตรีเจ้าพระยา และดูครับยกที่สอง พิชิตศึกฝ่ายแดงนะครับ ประสบชัยฝ่ายน้ำเงิน ก็ยังนี่แหละครับ มวยใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับตอนนี้ก็ดูเป็นเนื้อเป็นน้ำขึ้นว่าอย่างนั้นว่าแข้งขวาของทางด้านพิชิตศึก มวยที่ชิงกันนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมวยที่ชกเวทีมวยสยามอ้อมน้อยของเรานี่แหละครับเชื่อว่าแฟนๆ ศึกเจ้ามวยไทยนี่คงจะ จดจำกันได้ครับมาแข้งซ้ายออกไป กระหน่ำเข้าไปแต่ละทีนี่ครับ อย่างที่เคยเรียนไปแล้วว่ามวยไทยนี่มาโดนแล้วต้องเก็บอาการครับไม่งั้นเสียคะแนน โดนแล้วต้องทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เจ็บก็เก็บเอาไว้ในใจครับ หรือว่าปากคอแตกเนี่ยจะบ้วนเอาไว้เห็นไม่ได้ต้องอมเอาไว้หรือกลืนเข้าไปเลย นักมวยบางคนมีนะครับปากแตกนี่กลืนเลือดตัวเองก็อย่างที่แม่คำประเพยมักจะชอบพูดกันนะครับ แล้วก็เป็นจริง จะมาบ้วนมาออกอาการขี้แยให้เห็นไม่ได้แล้วครับ นอกจากทำให้ฝ่ายตรงข้ามได้ใจแล้วยังอาจจะเสียคะแนนได้ ยังคงรักษาทีท่ากันอยู่ครับ พิชิตศึกนั้นดูจะอ้าวแหมเข่าไว้ที่ต้นขา ตัดกำลังครับ เหน็บเหน็บไปที่ขอบกางเกงตรงป้ายกระทิงแดงแหมเดี๋ยว พยายามตัดต้นขาแต่ไม่ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าสูงไปนิดนึงก็โดนกระจับอาจจะถูกเตือนได้ ตัวเตี้ยกว่า เห็นได้ชัดครับทางด้านพิชิตศึก ประสบชัยนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สูงยาวผอมบาง เข่าดีหรือเปล่าตามตำราโอ้โหประสานแข้งกันแลกกันคนละทีมองหน้าหน่อยจะได้พิชิตศึก การมองหน้ามองตากันบางครั้งก็เป็นการข่มขวัญฝ่ายตรงข้ามครับ แข้งขวาโอ้โห เอาไปเต็มๆครับ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับทางด้านพิชิตศึก ในขณะที่ประสบชัยเองก็ ไม่ได้ ย่อยไปกว่ากันแล้วครับ เพียงแต่ว่าจังหวะจะโคน คู่นี้ใครใครเดินเข้าหาก่อนก็มีสิทธิ์โดนหมดยกที่สองแถมหน่อยแม่
หมดยกที่สอง
เชิญศิษย์เก่าโรงเรียนเจ้าพระยาวิทยาคมทุกท่านนะครับร่วมงานราตรีเจ้าพระยาครับหารายได้จัดซื้ออุปกรณ์การศึกษาครับวันศุกร์ที่เจ็ดมีนาคมที่บริเวณโรงเรียนเจ้าพระยาวิทยาคมครับซื้อบัตรได้ที่สอง เก้า ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ครับแล้วก็สอง เก้า สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สามมาชมมวยครับยกที่สามแล้วครับมามาถึงครึ่งทางแล้วแข้งขวาของพิชิตศึกครับแฟนๆอาโหยเลยทีเดียวอ้าวซ้าย แบบประสบชัยนี่รอจังหวะไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต้องเดิน มวยตัวสูงกว่าเดินเข้าหานี่เดี๋ยวได้ดูครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นตี ตีอีกทีหนึ่ง ตีอีกทีหนึ่งมา เอาละครับเข้าเข้าอย่างนี้เข้าเรียกใช้โครงเต็มๆชัดๆครับ พิชิตศึกอาศัยแทงพยายามแทงตัดต้นขา แต่ว่าประสบชัยตีครับฝ่ายหนึ่งตีฝ่ายหนึ่งแทงอ้าวใครดีใครอยู่ พิชิตศึกแดงนะครับประสบชัยฝ่ายน้ำเงิน พิชิตศึกเป็นฝ่ายเบียดเข้ามาบ้าง ชิงจังหวะครับชิงไหวชิงพริบกันมวยคู่นี้ สถานการณ์ตอนนี้ก็คงจะคู่ขี้สูสีกันแล้วครับ ออกข้างอีกแล้ว แม่จังหวะออกข้างซ้ายขวาของทางด้านพิชิตศึกเองก็ทำได้ดีครับ ประสบชัยต้องเข้าในแล้วตีครับ พิชิตศึกพยายามตัดต้นขาจะได้ผลหรือเปล่าเพราะว่าประสบชัยยังไม่ยุบครับ วงในนี่เข่าทางด้านประสบชัยดูจะเห็นได้ชัดเจนกว่าครับ แข้งมาอีกแล้ว มา พิชิตศึกถ้าไม่เร่งเครื่องเป็นที่ลำบากเหมือนกันเป็นเทคนิคครับการกัน แหมกันแขนเอาไว้ ตีใครตีได้ก่อนแทงมา พิชิตศึก มาประสบชัยตี พิชิตศึกโอ้โหโดนโอ้โหดอกนี้ บางครั้งบางทีนี่ไม่เจ็บหรอกครับแต่ว่าทำได้เห็นชัดๆนี่แม่ กรรมการก็คงจะรับพิจารณาแล้วครับ ก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่าในแต่ละยกหนึ่งสามนาทีนั้นหักลบกลบหนี้กันไปแล้วใครได้เปรียบคนนั้นก็จะได้คะแนนมากนะครับ ประสบชัยตีแรงๆอีกแล้ว พิชิตศึกแทงประสบชัยตี แม่แต่ว่าลูกตีเข่าของประสบชัยนี่เห็นชัด เวลาแกโก่งตัวแล้วก็เหวี่ยงสะโพกครับ ดีดแม้แต่ละจึกนี่โอ้โห แต่วงนอกนั้นทางด้านพิชิตศึกก็มีแข้งดีครับ นี่ครับจังหวะ จังหวะสองของพิชิตศึกก็ทำได้ดีหมดยกที่สามครับ
หมดยกที่สาม
มาแล้วครับยกนี้เป็นยกที่สี่แล้วครับท่านผู้ชม เป็นการชิงแชมเปี้ยนมวยไทยของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทครับ นี่เป็นเข็มขัดเส้นที่สองของวันนี้ครับ พิชิตศึกลูกเจ้าแม่รันตีฝ่ายแดง กับทางด้านประสบชัยส.สกุลวงศ์ครับน้ำเงินโอ้โหโดนถีบ อ่อนยันหลักลูกนี้ครับแล้วก็เข้าเข้าในแล้วตี ประสบชัยตีแต่ว่าแต่อยู่วงนอกนี่โดนแข้งของพิชิตศึกเยอะเหมือนกันครับ แกมาถี่หน่อยครับทั้งซ้ายทั้งขวา วัดจากสายตานะครับแข้งของพิชิตศึกน่าจะหนักกว่าทางด้านประสบชัยครับแต่ว่าพอเข่าในแล้วประสบชัยเข่าจะได้เปรียบกว่าครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจะเป็นอย่างไรครับ พิชิตศึกไม่ยอมให้เข้าด้านประสบชัยเองก็ไม่ยอมเข้าครับมา พยายามจะเล่นโอ้โห พัดมาลานะครับศอก แตกไปนี่แอนเตอร์ซินได้จ่ายครับ กรรมการเจียศักดิ์แสงจำรัดครับบนเวที พิชิตศึกต้องเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาตลอดครับ แหมวิ่งเข้าไปเจอแข้งแล้ว แข้งซ้ายพยายามรบกวนอยู่ตลอดครับสำหรับทางด้านประสบชัย ตีอีกแล้ว อันตรายนะครับมาพยายามทั้งพัดมาลาทั้งฝานลูกบวบแล้วครับ มีแดงๆออกมาแตกหรือเปล่าทางด้านพิชิตศึกยังเห็นไม่ถนัดนะครับ หน้าตาแดงๆทางด้านหน้าผากด้านซ้าย อาจจะเป็นการโดนหมัดก็ได้ยังไม่ยังไม่เห็นชัดเจนครับท่านผู้ชม มายกนี้ทางด้านประสบชัยไม่ยอมให้เข้าใกล้ครับอาศัยวงนอก มาถึงช่วงนี้สถานการณ์ตอนนี้ประสบชัยแกก็ไม่ยอมแลกด้วยแล้วครับ ทั้งถีบทั้งเตะ หน้านะครับแตกแล้วครับแตกบริเวณที่ โคนผมครับตรงหน้าผากนะครับ มาพอเข้ามามุมนี้นี่เห็นชัดเจนทีเดียวคงจะโดนศอกเมื่อสักครู่ครับฝานลูกบวบครับแม่ไม้มวยไทยที่เขาบอกว่าอย่างนั้น แตกเยอะครับแอนเดอร์ซินได้จ่ายครับเข็มละห้าร้อยครับ เลือดแดงไปทั้งตัวเลยทีเดียว ก็สร้างปัญหาพอสมควรครับ ประสบชัยไม่เล่นด้วยครับ <laughs>
หมดยกที่สี่
หมดยกที่สี่ ก็มาชมครับยกนี้เป็นยกสุดท้ายครับ พิชิตศึกฝ่ายแดงกับประสบชัยฝ่ายน้ำเงิน เป็นการชิงแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทครับ ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนี้เรามีแชมเปี้ยนเป็นของตัวเองแล้วครับ และแชมเปี้ยนนั้นมีเงินเดือนกินครับคนละ ห้าพัน เส้นละ ห้าพัน ต่อเดือน หลายๆรุ่นนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับทางด้านบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดยินดีรับภาระครับ เพื่อที่จะให้ทุกฝ่ายได้อยู่ดีกินดีเหมือนเหมือนกัน พิชิตศึกสถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหา อย่างนี้ทางด้านประสบชัยก็บอกว่าสบายครับไม่ต้องออกแรงมากวนไปวนมา แล้วก็เหน็บแข้งไปทีนึงเหน็บเข่าทีนึงอะไรไปเรื่อยครับ มาออกมาต้นๆยกหนึ่งยกสองนี่ทางด้านพิชิตศึกทำท่าทางขึงขังเตะต่อยรุนแรงดีครับ แต่ว่ามาตอนท้ายๆนี้ชักจะแผ่วๆลงไป แถมยกที่สี่นี่แตกแล้วอีกครับ อ้าวมาไม่เป็นไรขอถีบหน้าทันทีนะ ก้านคอระวังนะครับ มวยไทยนี่สามารถพลิกสถานการณ์ได้นะครับโดยอาวุธหลักๆครับ ประสบชัยเองก็ระวังตัวแจครับ ชกเหมือนตัวเองมั่นใจว่า จะทำคะแนนนำ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกัน นักมวยนั้นบางครั้งบางทีก็ อาศัยประสบการณ์บนเวทีครับ ตีกลองเชิดแล้ว
ก็เป็นช่วงของปลายยกสุดท้ายนะครับ เข็มขัดเส้นที่สองจะอยู่ที่เอวของแดงหรือน้ำเงินคืออยู่ที่พิชิตศึกหรือประสบชัยนั้น ก็ต้องให้การแข่งขันนั้นเสร็จสิ้นลงไปก่อนนะครับ แต่ก็เรียนย้ำว่า แชมป์ของเวทีมวยสยามนั้นก็จะมีเงินเดือนประจำก็เรียกว่าเป็นเบี้ยยังชีพนะครับเดือนละ ห้าพัน ไม่มากไม่น้อยครับสำหรับแชมป์ของเวทีมวยสยามนะครับ ตราบใดที่ยองครองแชมป์อยู่ก็จะมีเงินประจำให้ เป็น ของฝากครับเป็นของฝากหรือเป็นสวัสดิการให้แก่เจ้าของตำแหน่ง ทางด้านพิชิตพยายามเดินไล่ผมขอทบทวนผลการแข่งขันครับคู่แรกนั้น
หมดยกสุดท้าย
นพพลชัยช่วยเรืองพันธ์ชนะคะแนนหงทองหน้าเมืองเก่า คู่ที่สองเดชประการปอปรีชาชนะคะแนนศักดิ์บรรลือศักดิ์จารุพรคู่ที่สามเทพบุตรชอไพลีชนะคะแนนผ่องใสสอสวัสดิ์ครองเข็มขัดของเวทีมวยสยามไปนะครับ และคู่นี้รอผลจากกรรมการให้คะแนนสามท่านครับ และเดี๋ยวพิธีกรครับ
คุณอดุลเดชครับ
ครับก็รอผลการรวมคะแนนสักครู่นะครับ
สัปดาห์หน้าก็ มีมวยสนุกสนุกครับ โดยเฉพาะยิ่งมวยรอบอีซูซุครับรอบตัดเชือก เป็นการพบกันระหว่างสิงห์ดำออุกฤษกับชูถิ่นพอทวัชชัยแล้วก็มีเขียวมรกตพอใบ ไพฑูรย์นะครับพบกับอัญมณีสิทธิ์อ
ขณะนี้คะแนนก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับและเราจะได้แชมเปี้ยนคนที่สองของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับ กรรมการสมยศมงคลเดชให้ฝ่ายแดงครับคือพิชิตศึกลูกเจ้าแม่รันตีสี่สิบเจ็ดคะแนนครับ ให้ทางด้านน้ำเงินประสบชัยสสกุลวงศ์ห้าสิบคะแนนครับ กรรมการประภัยประเทศให้ฝ่ายแดงสี่สิบเจ็ดคะแนนให้น้ำเงินห้าสิบคะแนนครับ และกรรมการสนธยาไพรอนันต์ให้แดงสี่สิบเจ็ดน้ำเงินห้าสิบคะแนนเป็นว่าประสบชัยสสกุลวงศ์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ขอเรียนเชิญคุณประจนอุลปาธรครับกรรมการผู้จัดการบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดเป็นผู้คาดเข็มขัดให้กับแชมเปี้ยนมวยไทย ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทนะครับนี่คือเป็นแชมป์คนที่สองของเวทีแห่งนี้ และก็นักมวยที่เป็นแชมป์ของเวทีแห่งนี้ครับจะได้เงินเดือนเดือนละ ห้าพัน บาทครับตราบใดที่เข็มขัดยังคาดเอวอยู่นะครับ ก็เป็นภาระเป็นความรับผิดชอบของบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี